เมนูวันนี้ปลาดุกกรอบผัดเผ็ดครับ ได้ปลาดุกมาล้างให้สะอาดคลุกแป้งทอดครับ วันนี้บิ๊กจะทำการทอด2รอบนะครับทุกคนครับ ทอดรอบแรกเอาให้กรอบประมาณนึงครับ แล้วเราตักพักทิ้งไว้ก่อน พอพร้อมจะทำเมนูและเรานำปลาดุกมาทอดรอบที่2ครับ เอาให้กรอบจัดเลย ทอดกรอบเรียบร้อยแล้วตักพักไว้ก่อนครับ นี่เลย ใบกะเพราครับนำลงทอด ได้แบบนี้นะครับ กระชายซอยครับทอดเหมือนกัน เสร็จแล้วตักพักไว้นะครับ เรามาเริ่มผัดพริกกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ ใส่พริกแกงเผ็ด แล้วก็กระเทียม พริกแดงจินดาโขลกรวมกันครับ ตรงนี้ใส่ลงไปผัดให้หอมสุดๆเลยครับ ผัดให้เครื่องแกงแตกมันแตกความหอมออกมานะครับ นี่ครับเราผัดจนหอมแล้วครับ ใส่กระชายซอยและใบมะกรูดฉีกครับผม ผัดต่อแป๊บเดียวนะครับ ตามด้วยน้ำซุปครับ แล้วเราใส่พริกไทยอ่อน คนเล็กน้อยปรุงรสชาติเลยครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาวครับ ปรุงแล้วชิมรสชาติตามที่ใจต้องการนะครับ น้ำแห้งเพิ่มน้ำนะครับ ใส่มะเขือเปราะ ปลาดุกกรอบ ตามด้วยใบกะเพราสดครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วครับ นำจัดลงจานได้เลย ท็อปด้วยกระชายทอด และใบกะเพรากรอบครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ปลาดุกกรอบผัดเผ็ด